สวัสดีครับ วันนี้จะไปต่อนกตัวหนึ่ง ขอนกพี่ชายมา จะไปต่อตัวนี้แหละ เพนียดการไม้เพิ่งจะเสร็จเมื่อคืนนี้ ยังไม่ได้พ่นสียังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ทำเอง มันก็ไม่ค่อยสวยหรอกนะ เพนียดบานๆ เพราะว่างานไม่ค่อยละเอียด เครื่องมือก็ไม่ค่อยมี ก็ประมาณนี้แหละครับ ไอ้นกต่อ ไอ้ครับ เดี๋ยวลองไปต่อดู มันไหม ได้เฉลยหรือเปล่า แต่เรื่องร้องตัวเนี้ยไม่ต้องห่วงหรอก เพนียดนั่นแหละขาวอย่างนี้มันจะขาวหรือเปล่า ต่อนกไว้ตัวหนึ่ง ขอนกพี่ชายมานกผมอะลงคู่อะต่อนกไว้ตัวนึงรอชมครับ รอครับ เตะแล้วครับ เดี๋ยวเอาลงก่อน นี่ลูก ไม่เอา ไม่เอา นี่ครับ เสร็จแล้วครับ อีกตัวนึงยังร้องอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวค่อยชมลาย ลองวางดูสักพักนะ เดี๋ยวผมแกะก่อนคนเดียวครับ เนี่ย ไอ้หน้าขาว ดูความดุมัน ดู ดู โอเค คนเดียว โอ้